เออ องค์สมเด็จพระเอกาทศรส พระงามงด เจนจบ นักรบเมื่อกล้า วีรกรรมกล้า ชาญศักดา เก่งรบรามีคุณงามและความ ดี พระรบ ร่วมทั้งสอง เป็นน้องพี่ คุณความดี มากพ้น ลืมบท ล้นกรุง เสีย ทรงตรากตรำรบรุก แทบทุกปี กับเจ้าพี่พระนเรศ ทั่วเขต ไทย
จากข้อความพระราชสารของเสด็จพี่องค์ดำส่งมาบอกเรา ว่าบัดนี้ เสด็จพี่องค์ดำได้ทรงประกาศอิสรภาพณเมืองแข เพื่อที่จะไม่ยอมตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าหงสาวดี เนื่องด้วย พระมหาอุปราชแห่งหงสาวดี ทรงตั้งตนเป็นอริกับเราและอโยธยา ทั้งทั้งที่อโยธยา มิได้คิดเป็นอริกับหงสาวดีแม้แต่น้อย เราหาความผิดไม่ ซึ่งพระเจ้าหงสาวดีคิดจะทำร้ายเราก่อน อันแผ่นดินอโยธยาศรีรามเทพนครกับแผ่นดินหงสาวดี ขาดจากทางพระราชไมตรีกัน เพราะเราถือว่าเป็นอกุศลกรรมนิยม สำหรับที่ให้สมณะชีพราหมณ์และอาณาประชาราษฎรได้รับความเดือดร้อน
และพระองค์จะทำการเช่นไรต่อพระพุทธเจ้าค่ะ
ถึงเพราแล้ว ที่พวกเจ้าและนายไพร่ทุกตัวคนจะต้องร่วมมือร่วมแรงกัน ปกป้องผืนแผ่นดินและผืนน้ำไทยจะต้องเป็นไทย สยาม จะต้องเป็นสยาม ใช่ต้องตกเป็นคนต่างด้าวชาวต่างแดนอีกต่อไป มันเป็นเวลาที่เจ้าและข้า ร่วมกันมาสิบห้าปี ที่ต้องทนตกเป็นเมืองขึ้นของหงสา สิบห้าปี ที่ต้องทนถูกบีบบังคับริบรอนอิสรภาพและความเป็นไทย สิบห้าปี ที่ต้องทนก้มหน้าทำทุกสิ่งทุกอย่างที่หงสาสั่งมา บัดนี้ ได้เพลาที่อโยธยาจะประกาศเอกราชและเรียกคืนความเป็นไทยแล้ว แม้ว่าจะต้องแลกด้วยเลือดเนื้อและชีวิตก็ต้องยอม เจ้าทั้งสองจงเร่งไปประกาศให้พวกไพร่พลทั้งหัวเมืองชั้นนอกและชั้นใน ว่าเราจะเปิดการคัดทนายเลือก เพื่อรับคนดีมีฝีมือในเชิงสัตตาวุธเพื่อมาเป็นทหารป้องกันและรักษาพระนครในศึกภายภาคหน้าเจ้าจงไปทำตามคำเราบัดเดี๋ยวนี้เถิด
พระพุทธเจ้าค่ะ มีพระราชโองการจากสมเด็จพระเอกาทศรถ
ดังๆ
ให้จัดการประลองคัดทนายเลือกเพื่อหาคนที่มีความรู้ความสามารถในเชิงดาบศาสตราวุธ
และใช้อาวุธที่เจ้าถนัด เพื่อคัดเลือกทหารล้อมวังรักษาพระนคร
บัดนี้การคัดทนายเลือกพร้อมแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้าลงจงเร่งนำให้คนพวกนี้มาทำการประลองต่อหน้าเราบัดเดี๋ยวนี้เถิด
พระพุทธเจ้าค่ะ
ติดแดงนี่หน่อยเว้ย ติดแดงนี่หน่อย เออติด
ไม่โดนสีแดง
บอกเขาบอกแล้ว
เข้าทีละสองเลย
ก็สองฝั่งของ
แม่ลูกก็ที่ตั้ง บัดนี้การประลองเสร็จสิ้นแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าขอขอบใจเจ้าทั้งสองเป็นอย่างมากที่เป็นธุระให้กับข้า ข้าจะรับเลือกพวกไพร่พลเหล่านี้มาเป็นทนายเลือกทหารล้อมวังรักษาพระนครในภายภาคหน้า แต่พวกเจ้านายไพร่ทุกตัวคนจงจำใส่ใจไว้ ว่าศึกรักษาพระนครครานี้ อโยธยาจะต้องไม่พ่าย แต่ถ้าพวกเจ้าแพ้ ก็จงยอมทอดตัวตายกลางสมรภูมิ อย่าได้หวนคืนกลับมาแผ่นดินอโยธยาอีก เจ้าจงเร่งไปตามครูเสือมาเข้าเฝ้าเราบัดเดี๋ยวนี้ เจ้ามาก็ดีแล้ว ข้าใคร่อยากจะฝึกปรือเพลงดาบที่เสด็จพี่องค์ดำของข้า ได้เคยสอนให้ข้าเล่าเรียนเมื่อครั้งยังอยู่ยังเมืองอโยธยา
นี่นั่งนี่นี่พี่
ไปแม่ไม่กลับบ้านแล้วกลับกลับ
หมู่ร้อยเดียวกันหมู่ใจเย็นหมู่
เราจะเห็นแล้วว่าทุกคนนะครับไม่มีใครได้รับอุบัติเหตุเลยนะครับแสดงถึงความสามารถในการแสดงในการฝึกซ้อมเป็นอย่างดียิ่งนะครับ